สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะ จะพา มาเปิดราคาวัวที่มาจากแม่สอดนะครับ นัดนี้วัวเรา มีมาประมาณ สองร้อย กว่าตัวนะครับ สองร้อย ต้นๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคู่แม่ลูกนะครับ เป็นคู่แม่ลูกไทยกลางไทยใหญ่จะเยอะนะครับวัวเล็กก็มีมาเหมือนกันครับ แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี้เราจะพาไปดู วัว ที่เป็นแม่ลูกนะครับ จะเปิดราคาวัวที่เป็นแม่ลูกก่อนเลยนะครับ วันนี้ นี่นะครับ ไปดูคู่แรกกันนะครับ เป็นแม่ลูกสีแดงนะครับ ลูกเพศเมียนะครับ แม่โครงสร้างดีนะครับ ผอมซะหน่อยครับ เพราะกักไว้เป็นเดือนครับ กักไว้นานนะครับ ที่ชายแดนนะครับ กักไว้เป็นเดือนนะครับ เขาได้ทำยาพยาธิวัคซีนเอ้ยได้ทำยาวัคซีนกับ ปากเท้าเปื่อยและ lumpy skin ให้แล้วนะครับ เอฟ ซี ที่ซื้อวัวจากผมไปก็สามารถเลี้ยงได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาฉีดวัคซีน lumpy skin และวัคซีนปากเท้าเปื่อยแล้วนะครับ นี่นะครับ คู่แม่ลูก คู่นี้นะครับ ลูกเพศเมียนะครับ เปิดไว้ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ นี่นะครับ ลูกเพศเมียนะครับ แม่นี่นะครับ โครงสร้างดีนะครับ สูงประมาณเมตรสิบห้านะครับ สูงประมาณเมตรสิบห้า นี่นะครับ แล้วจะเป็นคู่แม่ลูกตัวเมียนะครับ ลูกโตแล้วครับ ซื้อสองได้สามนะครับ ลูกเพศเมียสีแดงเหมือนกันนะครับ ซื้อสองได้สามนะครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับ นี่ครับ คู่นี้นะครับ แม่ตัวสีแดงนะครับ นี่ครับ ซื้อสองได้สามนะครับ แม่ก็สูงประมาณร้อยสิบห้าขึ้นนะครับ นี่นะครับ เปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ คู่นี้ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ ซื้อสองได้สามนะครับ ต่อมาจะเป็นวัวตัวเปล่าหรือวัวแยกลูกนะครับ วัวติดท้องก็มีนะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่วัวเสียนะครับ วัวตัวเปล่านี่ครับ เพราะว่าผมได้แยกลูกขายไปนะครับ ลูกก็โตประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ที่แยกลูกขายไปนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ครับ สูงประมาณเมตรสิบถึงเมตรสิบห้านะครับ มีอยู่ประมาณเจ็ดแปดตัวนะครับ เปิดราคา ไว้ที่ตัวละ สิบเจ็ดห้าร้อย นะครับ เป็นไทยกลางนะครับ ติดไทยใหญ่นะครับ สิบเจ็ดห้าร้อย นะครับ สดทุกตัวนะครับ มีประมาณ แปดถึงสิบตัวนะครับ นี่นะครับ ถ้ามาคัดเอาหรือแยกก็ว่ากันไปอีกราคาหนึ่งนะครับ ราคาก็ว่ากันไปตามตัวนะครับ นี่ราคายกนะครับ สิบตัวนะครับ สิบเจ็ดห้าร้อย นะครับ นี่นะครับสูงประมาณเมตรสิบถึงเมตรสิบห้าครับตัวนี้ด้วยนะครับสดดีทุกตัวครับ นี่ครับ หัวแยกลูกครับ ครับอันนี้จะเป็นไอ้แม่ลูกตัวผู้นะครับแม่โครงสร้างดีครับติดเล่นะครับ แม่ติดเชื้อเล่มาครับสายเล่นะครับติดเชื้อเล่ ลูกตัวผู้แดงนะครับจ่ายลูกดีมากครับโครงสร้างดีครับแม่ บอกไว้สองหมื่นสี่ห้าร้อยนะครับสองหมื่นสี่ห้าร้อยนะครับนี่นะครับ แม่สูงประมาณเมตรสิบห้านะครับ นี่นะครับ นี่นี่จะเป็นวัวสาวนะครับวัวรุ่นนี้ก็อยู่ที่หมื่นห้าร้อยหรือหมื่นพันนะครับ นี่ครับตัวนี้อยู่ในชุดสิบเจ็ดห้าร้อยนะครับน่าจะติดท้องแล้วด้วยนี่ครับ สวยครับนี่ นี่ครับตัวนี้ด้วยครับ มีสิบตัวนะครับตัวละสิบเจ็ดห้าร้อยนะครับ ผมจะไล่ดูนะครับไป นี่ครับชุดนี้นะครับ นี่ครับสมบูรณ์ทุกตัวนะครับ สมบูรณ์ทุกตัวนะครับไป นี่ครับตัวดำตัวครับตัวแดงนี่ครับติดท้องแล้วครับ นี่นะครับ สิบเจ็ดห้าร้อยครับสิบตัวครับตัวนี้ท้องแน่นอนครับ ท้องป่องครับตัวนี้ ไม่ถึงเดือนคลอดลูกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้ก็มาดูที่หน้าคอกได้เลยนะครับ วัวของเราเริ่มทำการขายในวันนี้นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ไกลก็ทักมาหาผมนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เจ็ดนะครับ นายฮ้อยนะครับอันนี้จะเป็นคู่แม่ลูกตัวผู้นะครับนี่ครับ โครงสร้างดีครับแม่ครับแต่ลูกก็จะผอมหน่อยครับ นี่ครับเป็นตัวผู้ครับฉีดยาถ่ายพยาธิบำรุงก็โอเคครับเลี้ยงได้ครับ สามารถจะเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรากันเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกคอกหนึ่งนะครับ เรามาดูกันต่ออีกคอกนะครับ เพราะว่าวัวเราอยู่กันหลายคอกมากครับคอกไม่พอใส่ นี่นะครับมาดูคอกอีกคอกนึง จะเป็นคู่แม่ลูกไทยใหญ่นะครับเปิดวันนี้จะเปิดราคาตั้งแต่ สูง ถึงมาราคา ต่ำนะครับสูงถึงมาราคาต่ำนะครับเปิดราคาสูงถึงมาราคาต่ำ นี่ครับเป็นลูกตัวผู้นะครับลูกแรกนะครับคู่นี้นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แม่มีสะดือติดเชื้อแล้วนะครับ มีสามคู่นะครับรุ่นนี้นะครับคู่ละสามหมื่นพันห้าร้อยนะครับตัวนี้ลูกเพศผู้นะครับ หนึ่งคู่นะครับลูกตัวแรก แล้วจะมาเป็นลูกเพศเมียนะครับแดงนี่ครับ ติดสะดือครับสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ เป็นไทยใหญ่ติดบะมั่นนะครับมีสามคู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เพศเมีย ลูกประมาณ ตัวที่สองนะครับแม่สูงประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับ สามคู่นี้นะครับแม่สูงประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับอีกคู่หนึ่งเดี๋ยวพาไปดูนะครับ มาดูกันอีกคู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ คู่นี้นะครับ คู่ละสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ มีสามคู่นะครับ ยกไป ค่อยๆดูครับวัวเยอะครับ นี่ครับ ลูกเพศผู้นะครับ นี่ครับ ลูกเขา นี่นะครับ แม่นะครับ สูงร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบบวกนะครับ แม่นะครับ ติดบาร์มันนะครับ กินเก่งมากครับ โครงสร้างดีครับ หนังหนาดีนะครับ ติดสะดือด้วยครับเนี่ย ติดเชื้อเยอะครับ สามารถเอาไปเลี้ยงผสมพันธุ์เป็นพ่อนอกได้นะครับ ผสมพันธุ์เป็น เอาพ่อนอกผสมพันธุ์ได้นะครับวัวรุ่นนี้นะครับ นี่ครับสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับสามคู่ ครับไปดูกันครับค่อยๆดูกัน อย่างนี้ก็ลูกเพศเมียนะครับสองหมื่นกว่าๆนี่ครับ นี่นะครับ ลูกเพศเมียนะครับสองหมื่นสี่ห้าร้อยนะครับ ลูกเขาตัวนี้นะครับ อันนี้ลูกประมาณตัวที่สองนะครับนี่ นี่ครับวัวเรามีเยอะครับ ไปดูกันที่หมื่นกว่านะครับ คู่นี้ คู่ละ นี่ครับ นี่นี่มีสี่ห้าคู่นะครับ คู่ละสิบแปดนะครับ ลูกเพศเมียนะครับ นี่ครับ ลูกเขาตัวนี้ นี่ครับ สิบแปด ครับ คู่ละหมื่นแปดพันนะครับ ราคาก็คุยกันได้นะครับ ต่อรองกันได้เลย ชอบเท่าไหร่ก็ว่ากันมา ทางเราให้ความสะดวกกับลูกค้าอยู่แล้วครับ อันนี้ซื้อสองได้สามนะครับ นี่ซื้อสองได้สามนะครับ คู่นี้นะครับ ลูกเพศเมียเหมือนกัน แม่ใกล้คลอดแล้วครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับ เป็นวัวติดไทยใหญ่นะครับ ซื้อสองได้สามนะครับ นี่ครับ คู่นี้นะครับ นี่ลูกเพศเมียนะครับ แม่พุงป่องๆใกล้คลอดแล้วครับสองหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับ นี่ครับ อันนี้ลูกตัวผู้นะครับ เป็นไทยใหญ่เหมือนกันนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ คู่นี้เป็นลูกเพศผู้นะครับ แม่สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบบวกนะครับ นี่นะครับ มีเยอะมากครับวัววันนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นคู่แม่ลูกไทยใหญ่ไทยกลางนะครับ เป็นคู่แม่ลูกไทยใหญ่ไทยกลาง ครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกเขาตัวน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ คู่ละสิบแปดนะครับ นี่ครับ คู่ละสิบแปดนะครับ ลูกเพศเมีย นี่นะครับ ใจมาดูได้คู่นี้ก็จะเป็นลูกเพศผู้ครับสองหมื่น เจ็ดพันห้าร้อยเหมือนกันนะครับสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ ลูกก็ โตแล้วนะครับ นี่ครับ แม่ก็ติดท้องด้วยครับสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ ราคาก็คุยกันได้นะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ นี่ครับ แม่ติดท้องเลยครับ ลูกเป็นเพศผู้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นราคา สิบเจ็ดห้าร้อย นะครับลูกเพศเมียครับลูกตัวเมียนะครับ แม่ลูกแรกนะครับนี่ครับแม่เขาลูกเขาตัวสีแดงนี่ครับแม่เขาตัวสีแดงนะครับ นี่ครับ วัวเรายังมีเยอะนะครับสามารถมาดูกันได้ที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับจังหวัดตากนะครับมาดูได้ทุกวันนะครับผมเปิดการขายกันทุกวันนะครับ แต่ถ้าจะมาดูก็โทรหาผมก่อนนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เจ็ดนะครับโทรมาหาผมก่อนนะครับ มานัดกันนะครับ ซื้อขายออกได้เลยนะครับซื้อขายกันออกได้เลยครับ ซื้อขายออกกันได้ทุกวันนะครับนี่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นคู่แม่ลูกนะครับวันนี้ สดๆเลยครับ สดทุกตัวครับคู่แม่ลูก ชอบราคาไหน ลูกเพศผู้หรือเพศเมียก็ ทักหาผมได้นะครับสอบถามได้นะครับโทรมาเลยนะครับ โทรมาสอบถามกันได้ครับผมจะจัดให้นะครับเป็นคู่แม่ลูกหรือว่า เป็นวัวเล็กไม่ถึงหมื่นนะครับเออเรามาดูเป็นวัวแม่ลูกกันก่อนนะครับคอกนี้นะครับเดี๋ยวเรา ท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะไปดูวัวเล็กกันนะครับ นี่ครับแม่ลูก สดสดทุกตัวครับ สดสดทุกตัวครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลงกันอีกทีนะครับลงกันอีกคลิปหนึ่งครับวันนี้เรา ลงกันคร่าวๆก่อนนะครับ เราลง ลงให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะครับวันนี้นะครับพรุ่งนี้เราจะลงโดยช่องทาง ตลาดนัดโคกระบือวังประจบบายโกตักนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เราจะลงกันคร่าวๆก่อนนะครับ นี่นะครับ วัวเรายังเยอะนะครับ นี่ครับคู่แม่ลูกหมื่นกว่าก็มีนะครับไม่ถึงสองหมื่นสองหมื่นต้นนะครับวัวท้องเรามีตั้งแต่หมื่นสี่ขึ้นไปนะครับ สามหมื่นสี่ขึ้นไปนะครับนี่ครับท้องชัดเจนนะครับ จะเป็นคู่แม่ลูกนะครับนี่นะครับ สดสดครับ หาเลี้ยงตั้งฝูงมาได้เลยครับถ้าลูกค้าหาเลี้ยงตั้งฝูงก็มาทางนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันอีกข้อหนึ่งนะครับนี่ครับแบบนี้ก็เป็นวัวท้องนะครับหมื่นต้นๆนะครับวัวท้องตัวนี้ เราไปดูกันครับ นี่นะครับจะเป็นคู่แม่ลูกสองหมื่นต้นนะครับหรือว่าจะเป็นวัวท้องใกล้คลอดก็มีนะครับ เรามี ทุกอย่างนะครับทุกรอยครับ มีทุกอย่างทุกรอยครับลูกค้าต้องการแบบไหนบอกได้เลยนะครับลูกค้าต้องการแบบไหนก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ครับ ถ้าแบบไหนก็ติดต่อหาผมได้นะครับ นี่ครับตัวนี้น่าจะเป็นคู่แม่ลูกแดงๆเนี่ย คู่แม่ลูกแดงนี่ครับ สองหมื่นต้นๆนะครับแบบนี้สองหมื่นต้นนะครับ นี่นะครับ ลูกเพศเมียนะครับสองหมื่นต้น ตัวนี้น่าจะเป็นวัวท้องนะครับวัวท้องก็อยู่ที่หมื่นต้นนะครับ ไม่แน่ใจนะครับน่าจะมีลูกนะครับตัวนี้น่าจะมีลูกแม่ลูกหมื่นกว่านะครับแม่ลูก โคมละหมื่นกว่าบาทนะครับราคาย่อมเยาครับราคาน่าเลี้ยง นี่นะครับโซนนี้จะเป็นวัวโซนแม่ลูกและวัวท้องนะครับส่วนวัวเล็กเดี๋ยวเราไปดูกันอีกคอกหนึ่งนะครับ เป็นแม่ลูกไทยใหญ่เยอะนะครับเป็นส่วนใหญ่เป็นแม่ลูกไทยใหญ่นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็มีลูกนะครับเป็นไทยใหญ่นะครับ ลูกเพศเมียด้วยตัวนี้ ผมยังหาลูกไม่เจอนะครับ วัวเยอะครับนี่ครับนี่ก็คู่แม่ลูกครับคู่ละ สองหมื่นต้นนะครับแบบนี้นะครับสองหมื่นต้นนะครับลูกเพศไอเพศผู้นะครับเป็นตัวเมีย นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ที่วัวเล็กนะครับเราเปิดราคาวัวเล็กกันครับมาต่อกันที่วัวเล็กนะครับหัวต่ำหมื่นนะครับ หัวต่ำหมื่นเรามีประมาณยี่สิบตัวได้นะครับยี่สิบถึงสามสิบตัว นี่นะครับชุดต่ำหมื่นนะครับมีราคาตั้งแต่ หกพันถึงแปดพันบาทนะครับ หกพันถึงแปดพันบาท อันนี้เป็นวัวสาวนะครับรุ่นนี้ก็จะหมื่นต้นๆนะครับอันนี้เป็นวัวสาว ส่วนนี้จะต่ำหมื่นนะครับนี่ครับจะต่ำหมื่นนะครับแดงๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นวัวต่ำหมื่นนะครับมีตั้งแต่หกพันถึงแปดพันบาทนะครับมาเลือกมาคัดเอานะครับ แนะนำให้ซื้อเป็นสิบตัวขึ้นไปนะครับจะได้ถูกนะครับถ้าซื้อแยกก็ ว่ากันตามตัวนะครับตัวเล็กตัวโต ตัวสวย
ไม่แยกต้องหารถมาเอาเอง
ครับ ถ้าซื้อแยกก็ต้องหารถมาเอาเองนะครับถ้าซื้อหลายตัวผมมีรถส่งนะครับ บริการส่งถึงหน้าคอกนะครับเก็บตังหน้าคอกเลยครับขอให้โอนมัดจำมาเป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ให้ตัวนี้แม่มันยังไม่มานะครับเนี่ยผิดแม่ผิดลูกกันนะครับเดี๋ยวแม่เขามาครับตัวนี้ นี่นะครับวัวเล็กต่ำหมื่นนะครับ ถูกกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับราคาถอยลงมาเยอะนะครับ น่าซื้อเลี้ยงน่าซื้อเก็บนะครับช่วงนี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็แม่เขายังไม่มานะครับนี่ครับ เป็นแม่ลูกนะครับแม่เขาเป็นไทยใหญ่นะครับสามหมื่นต้นนะครับ แม่เขายังไม่มานะครับ นี่ครับวัวเล็กนะครับ มาดูได้เลยครับที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับซื้อขายกันทุกวันนะครับวัวของทีมงานลุงอำนวยครับ นี่ครับ ซื้อขายกันทุกวันนะครับ อันนี้จะรอนี่ครับอายุดีนะครับต่ำหมื่นนะครับรุ่นนี้นะครับ เลี้ยงไม่ต้องกลัวครับดูการกินนะครับ ฉีดยาพยาธิบำรุงก็เลี้ยงปล่อยได้เลยนะครับไม่ต้องดูแลเยอะนะครับวัวรุ่นนี้ เพราะอายุดีทุกตัวนะครับ ฉีดยาพยาธิ บำรุงก็
บริการฉีดให้ฟรีครับยาพยาธิ
อ๋อมีบริการฉีดให้ฟรีครับทางเรามีบริการฉีดให้ฟรีครับพยาธิบำรุงนะครับแต่บำรุงต้องไปทำเองนะครับส่วนผมจะทำยาพยาธิกับวัคซีนปากเท้าเปื่อยไปให้นะครับ นี่นะครับ เราทำยาพยาธิให้ลูกค้าเลยครับปล่อย ไปถึงก็ได้นำไปเลี้ยงเลยครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับไปถึงก็ได้ปล่อยเลี้ยงเลยครับ นี่ครับอายุดีทุกตัวครับ นี่ครับ รอดแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับอายุดีทุกตัวนะครับ สนใจก็มาดูกันที่หน้าคอกได้เลยนะครับที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบ หรือถ้าอยู่ไกลก็แอดไลน์มาหาผมได้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เจ็ดนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้จะมีประมาณสิบกว่าตัวนะครับตัวละ หกพันห้าร้อย นะครับนี่ครับดูตัวอย่างกันครับ รุ่นนี้นะครับตัวละ หกพันห้าร้อย นะครับมีสิบกว่าตัวนะครับ นี่ครับเราดูตัวอย่างกันนะครับ นี่ครับ หกพันห้าร้อย นะครับ ใส่รถมามอมท่านหน่อยครับ นี่ครับ มีเยอะครับรุ่นนี้ครับส่วนรุ่นนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ตัวแดงนี่ครับดูตัวอย่างกันนะครับ นี่ครับ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพัน นะครับรุ่นนี้นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพัน ถ้าเอาหลายตัวก็ ราคาก็คุยกันได้นะครับเอาหลายตัว ราคาเราคุยกันได้นะครับเราเก็บตังค์หน้าคอกครับขอให้โอนมัดจำมาเป็นบางส่วนนะครับ นี่ครับเอาที่ลูกค้าสบายใจนะครับ ท้ายคลิป นี้นะครับผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยขอฝากกดไลค์ฝากติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ทีมงานพ่ออำนวยตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับสวัสดีครับ อย่าลืม ติดตามผมด้วยนะครับ